การที่ต่อยอดในการเสมอจากเกมล่าสุดอะ มันจะทำให้ความมั่นใจของ ของนักเตะภายในทีมแบบแม่งเซ็งแบบเฮ้ยแม่งกูชนะไม่ดีกูเจอฟอเรสต์ที่แบบฟอร์มแม่งไม่ดีอะ และกูดันบุกมาเสมออะ มันจะทำให้แบบ แม่งฝ่อหรือกลับไปวนลูปป่ะวะ
ต้องดูเกมนัดหน้าพี่ เกมนี้ยังบอกไม่ได้
ล่าสุดเจอสเปอร์ไง
สเปอร์จริงๆแล้ว ช่วงหลังๆมาเนี่ยเล่นในบ้านไม่ค่อยดีนะ สเปอร์จะไปเก่งนอกบ้าน ในบ้านปีนี้ผลการแข่งขันไม่ค่อยดี
อืม
ถามว่าเสียความมั่นใจไหมอะ มัน มันพูดยาก เพราะว่าไอ้เกมนัดล่าสุดที่เจอฟอเรสต์เนี่ย สติมันหลุดจริงๆ ซึ่งมันเป็นบ่อยเวลาเล่นนอกบ้านใช่ไหม
อืม
อย่างที่อาโมริมบอกอะ แล้วมันก็โดนสองลูกเลยนะ
สองนาทีอ่ะ
ซึ่ง ผมเชื่อนะว่าถ้าเกิดเป็นปีที่แล้วอะแพ้เละ ผมว่าแพ้ สามหนึ่ง หรือไม่เผลอ เผลอๆมีลูกสี่อะ แต่ทีเนี้ย เออ มันกระตือรือร้นเว้ย มันกลับมาได้ สองสอง แล้วมันเกือบชนะ ใช่ไหม ที่อาหมันยิงยัดเข้าไปแล้วโดนเคลียร์จากเส้น
ใช่มูริโล
ไอ้เจ้าเก่าเลย มูริ มูรินโญ่เนี่ย ไอ้ ไอ้มูริโญ่นี่ก็ช่วงต้นปีนี่ก็สกัดจากเส้นนาทีบาป วันนั้นก็แพ้ เออ จะว่าไปอาโมริมเนี่ย เจอฟอเรสต์มาไม่ ไม่ชนะมา สองสาม เกมแล้วนะ ตั้งแต่คุมแมนยูเนี่ย เออ นะครับ ทีนี้ คือมันก็เสมอแล้วมันก็เกือบชนะ มันก็เลยพูดยากเว้ยพี่ คือถ้าเกิด ผลมันชนะ เพราะว่าถ้าลูกนั้นน่ะ แต่ฟุตบอลมันมีคำว่าท่าเนาะ
เออ
ถ้า ถ้าชนะมันก็จะอีกฟีลนึง ถ้าแพ้มันก็จะแย่ใช่ไหม แต่พอมันออกเสมอแบบนี้มันออกกักเว้ย มันพูดยากอ่ะ
อืม
มันเหมือนจะไม่ดี มันก็ไม่ขนาดนั้น มันเหมือนจะดี มันก็ไม่ขนาดนั้น
ใช่
มันเลยต้องไปดูกันน่ะ เกมที่เจอสเปอร์ ถ้าเกิดบุกไปชนะได้เนี่ย โอเค แสดงว่าไม่เสีย โมเมนตัม ยังสามารถไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดออกเสมออีกเนี่ย อืม จริงๆไม่อยากให้เสมอแล้วนะ มันก่อยอ่ะ เห็นใจคนทำคอนเทนต์หน่อย เพราะว่า เดี๋ยวแม่งมีเบรกทีมชาติอีกสองอาทิตย์ เดี๋ยวเงียบเหงาแน่ๆเลย
คอนเทนต์จะเกิดอะ มันอยู่ที่ปากกูอีกแล้วอาทิตย์เนี้ย
เออเอาพี่ภาค
พี่
เดี๋ยวก่อน
อีกแล้วเหรอ
พากเหรอ
นะพี่ต้องพากเหรอ
พี่ พี่ต้องพากเหรอ
อืม อืม
เอ้าแล้วพี่จองให้พี่ต้องพากทำไมวะ
พี่พากกับใครอ่ะ พี่ต้องพากกับใครอ่ะ
<laughs> ถามงี้เลย
กูก็ไม่รู้
เหรอ
จังหวะมัน
เรียบร้อย
พอดี
เอ่อ
เรียบร้อย
ถ้าแพ้นี่แม่ง แม่งแย่เลยนะเว้ยพี่ ถ้ามันแพ้นี่มันไม่ดีมาก
กูเนี่ยแย่เลย
เฮ้ยแต่ผมเห็นคลิปล่าสุดอ่ะเหมือนเหมือนไอ้โทมัสแฟรงค์มันมีปัญหากับใครวะสองคนพี่เบนซ์
ไม่หรอกแต่ว่า
อ่ามีมีปัญหาไอทีเหมือนกัน
สเปน สเปน แล้วก็ฟานเดอร์เฟน
กับ
อืม
เออมันมันอะไรของมันวะ
ใช่ไหม คือตอนเนี้ยผมอันนี้ผม
อืม
ผม ผมตีความของผมเองนะ จากที่แบบผมดู community ของแฟนสเปอร์ แล้วก็ พยายามทำความเข้าใจนะ ฟุตบอลของสเปอร์อะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ฟุตบอลของสเปอร์อะ มันมีความกำกวมในตัวเองสูงเว้ยพี่ ถ้าเกิดเราพูดถึงสเปอร์อะ ฤดูกาลเนี้ยเราจะนึกไม่ค่อยออกว่าโทมัสแฟรงค์มาคุมสเปอร์แล้วแม่งเก่งด้านไหน นึกภาพออกป่ะไอ้อย่าง
รับก็ไม่ดี
อ่า
เอออย่างของแมนยูเงี้ยโอเคมันยังเป็นบอลยาวใช่ไหมมันชัดเจนว่าเล่นบอลยาวเน้นบอลสองแพ้รับต่ำอะไรต่างๆอ่ะของลิเวอร์พูลถ้าเกิดยกระดับเกม press ขึ้นมาเนี่ยก็จะดีกับทีมตัวเองเหมือนกับนัดล่าสุดใช่ไหมอ่าหรือไบรตันที่เป็นบอลเซตเขาก็จะเน้นบิวเน้นเซตมาจากหลัง ซึ่งอ่าอูไนในวิลล่านี่ก็พยายามเซตเหมือนกัน ซึ่งก็ไปแพ้ทางลิเวอร์พูลใช่ไหมไปเสียหน้าโกซิตี้ปีนี้เน้น direct มากขึ้นใช่ไหมครับ และด้วยความที่ฮาแลนด์แม่งสุดยอดด้วย ฟุตบอลมันเลยไปได้ใช่ไหมอ่าบอร์นมัธเป็นทีม press สูง ยกระดับเกมขึ้นไปสู้อาร์เซนอลนี่เป็นฟุตบอล control ฟุตบอลผสมผสาน รับได้ครึ่งสนามได้ press ได้ มีทีเด็ดลูกตั้งเตะ เนี่ยที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยคือสไตล์คร่าวๆนะของแต่ละทีมอะแต่พอเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์อะผมว่ามันมันเป็นฟุตบอลที่ยังไม่ชัดว่าจะออกลูกไหนอะแล้วผมแล้วผมเชื่อว่านักฟุตบอลเวลามันลงไปเล่นแล้วแม่งมึนเว้ยจะเซตก็จะเซตก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น จะเล่นครึ่งสนามให้ตัวรับมันเยอะไปเว้ยมีบางวันส่งหกกึ่งแปดลงไปพร้อมกันสามคนน่ะแล้วมึงจะขึ้นเกมยังไงวะคือผมแย่งบอลไปได้ จังหวะจ่ายจังหวะออกบอลมันก็ไม่เนียนอยู่ดีอ่ะตัวที่เซ็นมาอย่างซีโมนน่ะฟอร์มก็ยังไม่ดีใช่ไหมเขากะมาให้สร้าง
อุ้ยแฟนสเปอร์แม่งด่ายับเลยอ่ะ
เออเขากะมาให้สร้างสรรค์ใช่ไหมมันก็ยังจูนไม่ค่อยติดสเปอร์ดูดูแบบแข็งแกร่งนะคือเวลาออกข้างฟุตบอลออกข้างใช่ไหมริมเส้นมีความเร็วทะลุทะลวงแต่ก็ไม่ได้เป็นสายเปิดบอมขนาดนั้นเป็นสาย
อืม
cut back หรือลากตัดเข้าไปยิงมากกว่าศูนย์หน้ามาบ้างไม่บ้าบ้างเก็บบอลได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้จะเล่นเปิดโหม่งก็ไม่ได้ถนัดถนีขนาดนั้นวันไหนเงียบก็เงียบไปเลยคือมันเป็นฟุตบอลที่ยังกำกวมอยู่อะผมว่าตอนนี้โทมัสแฟรงก์กำลังพยายามหาสไตล์หรือพยายามจูนอยู่ว่าจะออกไปทางไหนกันแน่และทีนี้พอช่วงระยะหลังๆมามันมีนัดที่แบบสะดุดมันมีนัดที่แบบเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้ฟุตบอลมัน
นี่ไงเกมกับเชลซีไงล่าสุด
ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ใช่ผมเลยผมเลยรู้สึกว่าแล้วด้วยเป็นบรรยากาศลอนดอนดาร์บี้ด้วยอ่ะที่เกมมันเดือดอ่ะแต่จริงๆอ่ะสเปนกับอ่าฟันเดอร์เฟนใช่ไหมจริงๆก็ควรบ่นตัวเองนะ
อืม
เพราะว่าข้อผิดพลาด
เฮ้ยแต่ฟานเดอเฟนมันยิงสองเกมก่อนหน้านี้มาสองประตูไง
เข้าใจพี่ว่ามันเล่นดีแต่
กองหลัง
ยิงห้าลูกแล้วไอ้บ้ากองหลังบ้าอะไรก็ไม่รู้
เออ อืม
คือปีเนี้ยสเปอร์อ่ะเป็นทีมที่เขาอาจจะไม่ได้เด่นลูกเรื่องของลูก set piece นะแต่ผมว่า open play ไม่แย่นะเว้ยผมเคยไปเจออยู่ช่วงหนึ่งอะตารางก่อนหน้านี้ว่าแม่งมีโอกาสส่องจาก open play เป็นระดับ top เลยแต่ความเฉียบคมยังไม่มาคือเอาเป็นเอาเป็นว่าองค์รวมตอนเนี้ย มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเคลือบแคลงใจในตัวผู้จัดการทีม อย่างโทมัสแฟรงค์ที่ก็อัปเกรด อัประดับตัวเองจากเบรนท์ฟอร์ดมาคุมสเปอร์ แล้วพอผลงานมัน มันยังไม่เป็นไปตามที่หลายๆฝ่ายอยากให้เป็นน่ะ เราต้องไม่ลืมนะสเปอร์เนี่ยมันขึ้นมาอยู่หัวตารางนี่ก็ สองสาม นัดแล้วนะ แต่อันดับมันเหมือนมันยังไม่กระเตื้องอ่ะ
อืม
มันยังไม่สุดอ่ะ มันยังแบบแต้มมันยังไม่เกิน ยี่สิบ สักทีอ่ะ นึกภาพออกไหม จากทีแรกนี่รู้สึกว่าเฮ้ย
อืมอืม
มา มาสวยนะ ช่วงแรกๆอ่ะ มาสวยนะ เฮ้ยโอเคนะ แล้วก็ไปหลุดสะดุด ดังนั้นเนี่ย
แต้มเท่าเราอ่ะสิบเจ็ด
ใช่ เออ ทำไปทำมากลายเป็นสเปอร์เนี่ยแต้มเท่าแมนยู ผมจำได้เลยช่วงแรกๆอ่ะ ห้านัดแรกอ่ะ
บอกสเปอร์ลุ้น
โทมัสแฟรงค์
ทิ้งเลย
ใช่ โทมัสแฟรงค์เนี่ยโดนแบบมีบางส่วนบอกเฮ้ยเนี่ยโทมัสแฟรงค์ดีกว่าอโมริม ช่วงแรกช่วงห้าเกมแรกดีกว่าอโมริม
เออ
ผมจำได้เลยมีกระแสเปรียบเทียบ แต่ทำไปทำมาตอนเนี้ยแต้มแม่งเท่ากัน ห่างกันแค่ประตูได้เสีย เออ ทีนี้ก็น่าลุ้นว่าแมนยูจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมนะ ผมกลัวอะไรรู้ไหม พี่ๆทั้งสาม ผมกลัวแม่งออกเสมออีก
ว่าอะไร
จ้า
เว้ย ผมกลัวมันออกเสมอ
อืม
กลัวว่ามันจะเป็นในลักษณะแบบขี้ไม่สุดอ่ะ เออ ไม่
สมกึกสมกัก
อยาก เออ สมกึกสมกักอ่ะ
แพ้ก็ไปเลยชนะไปเลยอย่างนี้ดีกว่า
เออ ผมอยากให้มันแพ้ไปเลย
ถ้าแพ้จะได้
หรือหรือชนะไปเลย
จะได้ใส่ได้ใช่ไหมจะได้แบบ
คือ
ใช่
เออวิเคราะห์วิจารณ์กันไป
เราจะได้ เราจะได้รู้ว่าโอเค มัน มันควรจะเป็นยังไงอะนะคือ
จะแก้ยังไง
อืม
ใช่ ถ้าพอ พอมันออกเสมอเงี้ย ผม ผมอะไม่ชอบที่สุดเลยบอลเสมอเนี่ย
ไม่จะอวยก็ไม่ได้ไม่จะตำหนิก็ไม่สุด
<laughs>
ใช่ป่ะ
นะครับ ก็เอาเป็นว่า
นี่พี่รออยู่รอรออยู่
เกมเจอสเปอร์เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบของรูเบน อโมริม ว่าจะผ่านไปได้ไหม คือเราต้องไม่ลืมนะ สเปอร์เจอแมนยูปีที่แล้วเนี่ย สเปอร์แม่งตบเรียบเลย ทุกรายการน่ะ
เจอฟานเดอเฟน
พรีเมียร์ลีก
อาร์ม
เข้าไปไง
เออ
อาร์มมาดู
ลาก
ก็
สถิติ
เข้าไป
มันยัง
นะ
ครึ่งสนาม
ดีไงที่เจอความด้วยวอลอ่ะ
ยูโรปาลีก
นี่พี่จะบอกว่าเนี่ยแมนยูไปเยือนเนี่ยสี่ปีอ่ะครั้งสุดท้ายชนะได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดแต่อีกสี่เกมที่ไปเยือนเนี่ยแพ้รวดและเจ็ดเกมแล้วทุกรายการที่แมนยูยังไม่ชนะสเปอร์เนี่ยรอแอน
อืม
ใช่ไหม
มีสเปอร์เจิมอยู่เจิมเลยเนี่ยแมนยู
ชนะล่าสุด
ใช่สองพันยี่สิบเอ็ด
น่าจะยุคโอเล่ป่ะ ที่แบบคาวานี่
สองพันยี่สิบเอ็ด
โรนัลโด แรชฟอร์ด ยิงว่าที่ชนะ สามศูนย์ ป่ะ
สองศูนย์สองศูนย์
น่าจะใช่ ฮะ สามศูนย์ ดิพี่ มัน มันมีสอง มันมีลึกกว่านั้นอีกเหรอ
อ๋อเอ่อสามศูนย์เหรอเกมไหนวะ
สาม ก็ที่ยุคโอเล่ไง
มันมีสองพันยี่สิบสองอ่ะ
มันมี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
มันมีสองพันยี่สิบสอง
เอ่อ ที่ชนะ สามศูนย์ วันนั้นน่ะ
มีเฟสกับกับบูโน่ยิงสองศูนย์นะไม่สามศูนย์หรอ
เฟสกับบูโน่ยิง เฟสกับบูโน่
อันนั้นสองพันยี่สิบเอ็ดป๊อกนั่นสองพันยี่สิบเอ็ดน้องโรนัลโดคาวานี่แรชฟอร์ด
เดี๋ยว
ใช่สองพันยี่สิบเอ็ดเราไปเยือน
เออ แล้วสองพัน
สองพันยี่สิบเอ็ด
แล้วชนะ
สองพันยี่สิบสอง
อ่าใช่
ถึงยี่สิบสาม เนี่ย ที่บรูโน่กับเฟสยิงมันที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไม่ใช่เหรอพี่ หรือผมจำผิดวะ
อืมหมายถึงเราไปเยือนเหรอถ้าไป
อาที่เซตกับบรูโน่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดใช่แต่ว่า
อ๋อถ้าไปเยือนอ่ะใช่
อ่าถ้าไป
อันนั้น
ใช่
เยือน
อ่ะสองพันยี่สิบสอง
เพราะว่าไอ้นัดที่แมนยูชนะสเปอร์ที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ด สองศูนย์ นะผมอยู่ในสนามด้วยวันนั้นไปดู แต่ถ้าแบบเอาแบบ
อ๋อ
เอาถ้าเอาไปเยือนน่ะ เอาไปเยือนน่ะนะ ชนะล่าสุดน่าจะยุคโอเล่
นั่นแหละครั้งสุดท้าย
เออ โห แม่งย้อนไปนานเหมือนกันนะ
ยุคโดอ่ะ
ตั้งแต่โอเล่ยังคุมอ่ะท่านผู้ชม เฮียตั้งแต่นาโอเล่
นี่ไงอาร์ม
อยู่อ่ะ
เดี๋ยวเรารอเลยสเปอร์เจิมแน่ มึงไม่เคยชนะกูกี่เกมแล้ว
อะไรนะ คลาสสิก คลาสสิกไฮไลท์ เออเนี่ย ทุกคนแม่งตลกมากนะ ไอ้ฟอเรสเนี่ยแม่งแสบ แม่งลงเป็นไฮไลท์ใช่ไหมใน Facebook อ่ะ
อ่า
มึงลง มึงแคปชั่นว่า classic highlight ไอชิบหายแม่งเพิ่งผ่านไปสองปี มึงบอก classic highlight กูก็นึกว่าแบบรุ่นแบบ
<laughs>
เก้าสิบ ต้น สองพัน
อ่าคลาสสิก
เพิ่งผ่านไปสองปี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่า
นี่ไงเดี๋ยวรอ
โอ้ยแต่
อาร์มรอดู
ขิงเยอะเลยนะ สเปอร์นี่ขิงมาเป็นสวนเลยนะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่ชนะแมนยูเรียบเลย
ใช่ก็ที่บอกไงว่า
เออบอกเลยบอกว่าอืมสู้ไม่ได้เอาเลย
สี่เกมที่ ที่สนามเขาอ่ะเขาชนะหมดเขาสามารถขิงได้เลยเจ็ดเกมกูชนะมึงหมดทุกรายการอ่า
เออ พูดยากเลย
อีกสี่เกมมาเยือนกูกูก็ชนะมึงอ่ะขิงเลย
ก็ไปบอกไอ้ต้นตัวเทพ
เออ
เฮ้ย ไอ้ต้น อวยเยอะ ๆ
เออขิงเยอะ
<laughs>
ไอไอไอต้นขิงไม่ได้ช่วงนี้นี่อะไรวะ
เออ
เจ็บตีน
กระดูกแตก
ๆขาขา
ข้อเท้าหัก
กระดูกแตกกระดูกแตก
ข้อเท้าแตก